สวัสดีครับ ผมชาติ เจริญทรัพย์นะครับ พาพี่น้องมาดูไอ้หนุ่มตี๋จากแดนมังกร แกะกล่องมาได้ 2 วันครับ แม่ อุ้มฟางอัดแท่งครับ <laughs> โอ้ อุ้มไม่ได้ SANY SY200C <laughs> เดี๋ยวสิซอยดอกหัวหน้าเอ้ย ไป ว้าย ยังเงาวับพี่น้อง SANY SY200C รถขุดขนาด 20 ตันครับ เดี๋ยวลงมาเอาฟางอัดแท่ง เพื่อจะเคลียริ่งคลอง เดี๋ยวจะลงต้นกระถินณรงค์นะครับ กระถินณรงค์ยักษ์ อ่ะ มาดูตัวเดิน ขยับบ้าหน่อย แรงไหม เอา ขึ้นแล้วพี่น้อง ช่วงล่างนี่รองรับด้วยไบเทค 80 เซน โรลเลอร์ 7 ตัว แคเรียร์ 2 ตัวครับ อุ้ย ลืมเอาเครื่องดื่มมาให้พี่น้อง ลืมซื้อเครื่องดื่มมา โอ้ <laughs> ไม่เป็นไร เดี๋ยวขับรถไปซื้อครับ แพ็คคู่พี่น้อง แต่ว่าอยู่คนละฝั่งคลอง ดันเลยครับนี่ งัดไหม อู้ ต้นกระถินณรงค์ก็ อ๋อ คาวาซากิ K3V ครับ ไม่แรงเหมือนกัน กระถินณรงค์เอาเผาถ่านหรือว่าถ้าใหญ่ๆ ก็เลื่อยได้ครับ เป็นเฟอร์นิเจอร์ได้ แข็งมากครับ ถ่านนี่เกรด A เลย ไม้ก็แข็งครับ เพราะว่ามีแก่น อ่ะ โอ้ หลักๆ ก็คือเผาถ่านนั่นเองครับ เพราะว่าไม่ใช่เป็นไม้เบญจพรรณนะครับ เอาเข้าโรงงานได้ โรงงานรับซื้อ โรงงานไฟฟ้านะครับ CM50 มิตซูบิชิ 4 สูบเทอร์โบ คอมมอนเรล อินเตอร์คูลเลอร์ระบายความร้อนด้วยน้ำ boom arm เสริมแผ่นเหล็ก3แฉก สีดำ พ่นสีดำนะครับ กระบอกสีดำ สีนั้นออกสีออกเหลือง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 ออก เขาเรียกว่าเหลืองอะไร เหลืองเข้มหรือเปล่า ไม่ว่ากันนะครับ สีจะคล้ายๆ ถ้าเบียดเบียดดีจะคล้ายแคทนะครับ โอ้หลบก่อนพี่น้อง ไม่ตีมานี่ ถึงขั้น <laughs> อันตรายครับอันตราย ต้อง safety ตัวเอง ใช้เครื่อง4สูบนะครับ ตัวนี้3ล้านมีทอนสำหรับ SY 204 ก็จะมี 205 ตัวนี้ตัว รหัส 204 นี่ออกมาใหม่นะครับเป็นตัวใหม่ ที่มาทำราคาแล้วก็เพื่อตอบสนองความต้องการของนักเลงรถขุดหรือว่าเซียนรถขุด นะครับ ว่า ใครที่มี จะ save ค่าใช้จ่ายแล้วก็ ต้นทุนต่ำนะครับกำไรสูง 0.93 ลูกบาศก์เมตรครับสำหรับ bucket วันนี้วันอาทิตย์นะพี่น้อง วันอาทิตย์ทั้งวัน แต่วันนี้วันที่เท่าไหร่วันที่5เนาะ5หรือ6 5นี่แหละ กดดู นี่เป็นการเคลียริ่งป่าก็ได้ครับนะ อ๋อ เจ้าของมาเอาเด้อเจ้าของ มาตัด มาเลื่อยเอา โอ้หักอย่างเดียวครับ แขวหักเด้อหัวหน้าเอ้ย เสียงปั๊มไม่ดังครับ นิ่งมาก เงินสด3ล้านมีทอนถ้าเงินผ่อนก็3ล้านต้นๆสอบถามชาติเจริญทรัพย์ได้ครับ 0982723752 กับ SANY SY 204 ถ้า215 ก็ Super ACE จะแพงกว่านี้เลยครับ3ล้านกลางๆ โฉมจะไม่เหมือนกัน แต่จอทัชสกรีนภายในคล้ายกันครับนะ จอทัชสกรีนเหมือนกัน ระบบสัมผัส แอร์เย็นฉ่ำ เป็นรถที่สร้างขึ้นหรือว่า ประกอบขึ้นที่แดนแผ่นดินใหญ่ครับ ก็ถือว่ายักษ์ใหญ่เหมือนกันสำหรับค่าย SANY ทำตลาดค่อนข้างจะโตเร็วครับ การดูแลหลังการขายหรือว่าการ service PM ก็อยู่ประมาณ 7,000 ชั่วโมงครับ 7,000 ถึง 10,000 แล้วแต่คุยเอา เครื่องยนต์ก็ Made in Japan ครับ มิตซูบิชิ โอ้ โอ้ โอนไปฝั่งโน้นครับ เดี๋ยวไปดูอีกมุมหนึ่งพี่น้อง อุ้มให้ดูครับ โอ้ อ้าวมากองกันไว้ ต้นกระถินณรงค์ก็ปลูกได้พี่น้องปลูกได้แล้วก็ขายได้เผาถ่านหรือว่าเข้าโรงไฟฟ้า เผาไหม้ดีมากให้พลังงานสูงครับ เป็นพันธุ์ กระถินยักษ์โตเร็ว อ๋อ ลำหักลำโค่นนี่โอเคครับ มีตะแกรงกันหน้าครับนะกันกระจก อย่างดี นี่ใช้เครื่องคอมมันเร็วเครื่องคอมมันเร็วก็ดูแลง่ายพี่น้องไม่มีปัญหา ใช้เชื้อเพลิงที่มาตรฐานนะครับ เขาชอบกินของอร่อย อ๋อ ว้า แรงกดนี่สุดยอดครับนะ แรงกดก็เบียดเบียด150 กิโลนิวตันนะครับ เครื่องยนต์วัดรอบนะครับ 2,000 รอบต่อนาที ตัวนี้รีดมาได้158 ตัวครับ ถือว่า <laughs> เยอะพอสมควรครับสำหรับ4สูบคอมมอนเรล รถขุดขนาด 20 ตันนะครับแรงม้าก็ พอๆกันนะครับอย่าง ซานี่นี่158เนาะ โกเบโก้ก็เบียดเบียดครับนะ157 158เหมือนกันนะครับ F6 ก็พอๆกัน157 158อ่ะ อ่ะ ชมกันต่อพี่น้อง งานเคลียริ่งป่าก็จะหาดูยากหน่อย ตัวนี้ เป็นต้นกระถินณรงค์ทั้งหมดเลยส่วนใหญ่ เดี๋ยวเจ้าของนาจะ แกจะเลื่อยครับเลื่อย เอาถ่าน ถามว่าขายไหมขายฟืนไหมบอ เอาไว้ อ่ะ ต้นเล็กๆนี่ดัน กระจายหมดแล้วครับ บูมอาร์มเชื่อมนอกเชื่อมใน แล้วก็เชื่อมได้สวยทีเดียวครับสำหรับ SANY มีความนุ่มแล้วก็เบาสบายแอร์เย็นฉ่ำจอทัชสกรีน แต่ว่าราคานั้นโอ้ พูดแล้วจะตกใจพี่น้องนะครับสำหรับค่าย SANY 135นี่2 ล้านกลางๆครับนะ SY 200C ก็3 ล้านมีทอนทั้งเงินสด ถามว่าใช้ดีไหม ก็โอเคครับนะ ถือว่าสอบผ่าน เราไม่ต้องไปซื้อรถ เก่าบางทีรถเก่าก็ มันต้องซ่อมหนักพี่น้องนะพี่น้องนะ มันจะซ่อมหนัก รถที่ถูกใช้งานแล้วจอดนานๆบางทีรถเก่านอก ก็ซ่อมหนักเหมือนกันนะครับแต่บางทีก็ไม่ต้องซ่อมมันแล้วแต่จังหวะจะโคนนะ เพราะว่า โชควาสนาคนเราไม่เหมือนกันนะครับ อาจจะบางท่านก็อาจจะไม่เชื่อเนาะแต่ถ้ารถใหม่ยังไงก็ โอเคครับนะ ซื้อรถใหม่ไม่ต้องซ่อมแต่ต้องจ่ายค่างวด ซื้อรถเก่าไม่ต้องจ่ายงวดแต่ว่าต้องซ่อม ก็ลองไปคิดเอานะครับ ส่วนถ้าสนใจ SANY SY 204 3 ล้านมีทอนก็สอบถามชาติเจริญทรัพย์ได้ครับ 0982723752 หรือว่าสอบถาม SANY ไทยยนต์ครับ จัดจำหน่ายแต่เพียงผู้เดียวในประเทศไทยส่วนอัตราสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงครับทำงานอย่างนี้ก็อยู่ประมาณชั่วโมงละ13 12 13 ลิตรครับนะ ก็ถือว่า super safe เหมือนกันครับนะ เรียบร้อยพี่น้องเรียบเป็นหน้ากลอง สนใจก็ดาวน์ได้ครับ 300,000 นิดๆ ถึง 400,000 ครับ สเตทเมนต์ดีๆ บัญชีแน่นๆ ก็จัดไป พี่น้องเอาไปทำมาหากิน โอ้ มดแดงหลายคือกันนี่พี่น้องเอ้ย อ้าว ขอตัวก่อนครับ 13 นาทีเดี๋ยวจะเบื่อกัน ฝากกดติดตามด้วยครับ สวัสดีครับ